แกดับดับเวอเวราตักซอภิยเตคือติดกูภัมมะเกอนี่เดซินโยกัวยูกอเลสันธธรรมนูนอตักกะลุลอลือกอจ้อเตอะโกคูกบปัตตุกุกอคูอะมัวดาตะพิธัมมะอะคูดาดานีเดบาคาดอตะริตักลุดไคแนวนาเนาะอตักกะซออเวเอ่อพูลอกาเวดาเอ่อยูกอคู ปาพลาทวอัตปาตติดผาดป่ามาดากซอนี่เหรอเรียนวเจ้าพนเอค่ะก็เอ่อผลำนีานแล้วที่ฉัขออนองร์นะคะทำพิจารณาคุงสานะคะเดี๋ยวเวลาอ่สิโวาติดผ้าอตาเสตเเฮทอรีอคูตาดอนนีดิตาเสิยควาตาเตเเดตาเอลอตุลุวิบบ้เหรอ แล้วก็ต่อจากนี้ก็จะมีได้หยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมประมาณระยะเวลาน่าจะไม่แน่้อนกว่าประมาเวลาประมาณ15วันอาคูตาตอนนี้จะวลาสาธเตอร์เรมือตันนี่นเดอะซากบ้าปตุกิตาทพิตามาวิบลอนในเดอตาตาเซกโตโกอุเวดาเตชิเยสโตนอร์เลืกกะบ้าเคลลอบาเซลากิเวดาตากิตากรุตินี้พ่ณิ ก็อาจะรย์ก็จะทำให้เป็นที่นะคะในาที่จะบอกความตั้งใจที่แท้จริงนะคะว่าเรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมาว่าความตั้งใจเจตนาจริงเธอร้อยเปอร์เซ็นต์เว่าฉันตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติเอ่อเทวดาเหลือสากับบ้าื่องเราบอยเช็คกิ้งตากิตากลุ่มบ้าขันเดาตาจิตาตัวเดอฮุนเซนแพรปูกวินี่เดอสากบ้าเลปาพลาซอลเลยสิโยกัวโอ้หมอ เลาซาตากะตตตะกกเพตาจันนี่นี se, ่ซากริเซอร์มาอุริเกเต์เราก็เจเต้หน่ออโวอเวนิดะคอมยอนิเตวาเลเาตาเอสูตาเอเอคาโเดียเพคุณเราจมีบาเพื่อรักษาไว้่เพเราเพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตของกองทัพของทหารทุกคน เธอผลตภาพนะคะที่เกิดขึ้นในประเทศของเราแวัยด้เลดตาตาจีตาตุ้นีเดเลกจะเตอาตาบ้ามิพอโคอ่าวิบลอนเดอล์ที่กอคิบอาตาเมืตาคือเบรเจลอ่าเลซึมมือซโบตกปาธนาเกอนออตุเวติพนี่เดอ่ามาอามัวดาลาปูกุยในเดอคอมมอตาตากระตุเลปาชิมจุมตอที่ตูนอดมีามเหาะสมตเวด้า มั่นใจในสิ่งนี้มากๆแต่วิธีการที่จะทำเนี่ยอาจจะถูกใจและไม่ถูกใจใครหลายๆคน,นนะคะเตวิาสิตาจีท้งตัว,ตวละปุกลินี่ยดูส่านนานี่ยหรอซ่านนอกจากตากลือม,มุอชุหรอหนอเลตาบาดูบาชีฮากูฮากวากโจเจนี่ตัวอุนนอ่นเรจะมีบ้าเตวิราจิจานี่นี่ยต่อแต่ในเรืนน่องต่างเนี่ยคือฉันก็พยายามจะพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้ อาตตอนนี้เอจะได้เลยดีตอนนี้ก็เคลราบวาเชกิตาคิตากรุติผ้าเกิดเชเชเลนี้เาทาเวากิ้ตบ้ามาลัเอ่ะาคอมยอบ้าคลกะกจิตติผเลยสกว่ามัเป็นความตั้งใจเป็นความพยายามเกินเกนเปอร์เซ็นต์ะนะคะที่ที่จะทำเพ้่ประเทศชาติจริงๆ อโุตราตตาสีตากระตัวแพีปุกุยเนี่ดูสาวดดาตตาตกป่ามละกยาเผย่อเพลาะเลืตามมาตาเลืชิโก้อ่าดอกกาเืออาวนนนี่หรอเจตนาไม่มีอยากได้อะไรของเองเลยนะคะแล้วก็เอ่อคิดแต่เดียวว่าทำยังไงที่จะไม่ให้เกิดความหุนวาย ใช่มได้เลยสาตาตัป่นนี่ดูสาาจิตต้างตัวเนี่ทำไมเลยสาคือสานองจาระเวอาตาบัาหรือพอคบ้าเนาะสาชมุ่อาตาเทแต่คาหลอเลยดีแต่จะกอคีบีตาบีบูเจตเซเก่าตุกีอ้าวววนี่อนายังไงที่จะไม่ต้องสู้รถตันทหารไม่ต้องเสียด้วนดแต่ะตาตายาุตเก่าึงกีอ่าว อากูต่ตอนเดวจะปด้เลยอาตาจิตาตัวที่ดนี่ที่ดูเนะมีดูเกล้ว่าผูตาบ้านดูบ้าทีแล้วก็จอเต้ะพอคนนี้ดูอะไรตัสิบะเได้สาเวนเ่าตากระตูานี่เรือกจอเจะอากูคู่อารอนลำอ๋ออากูตตอนนีเดอไดอสิได้เลยก็คู่นี่ดูตากระตูตาบ้านดูบ้าทีอาเลยทีกอพคู่กัเฮียข้ากี่เฮียสุนีดูบาเทวด้

คุณค่านี่ส่งกำลังใจนะคะแล้วก็ต้องิบริพว่ากริเรตุเมลาเวติเนี่เวลาตาริตาโกลเลยสิ่งอเมื่อตาประตูกิตาโคโค่อัมัวดามลอนเดอว่อาเดียก็เชื่อรตาสารีบามอสิบริษีพตูกดเท่ากันเอตั้งแต่มื่คืนมานี้นะคะต้มีคนส่งกำลังใจมา แ, ness, แล้วมันนานที่จะหน้าไปให้บ้านละก็ต้องขอโทษนะคะพี่น้องคนไทยทุกคนที่รู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้เจอเวลาบ้าคือวิตาสุบาอ่าดอปูเวหนอโมปาพีพื้ว่าก็จดเจ้าผู้กอจีก่อนท้องการเดียบคอมพลีสตาจิตาโตซีนผ่านอินเดอร์กากเกลว่าผู้ตาจัตหลุดเลยจะมีสู้จะมีส่าเลยสือกบะลาปุกุยหมอรู้สกเพลินนะคะทุกที่ท,ทุกท่อฝาหิตา ขอยันค้งว่าตั้งใจจะมีเหตุร่างไหมตาตาโตปะเลือตาอ่ตาเลือชีโคอกวางหรือวานอหรอก็ต้องขอโทษในวิธีการถ้าไม่ไม่ถูกใจครอาโคตาเนียบ้าคือวิตาสูบ้าดอปุโรเวตีลาพลเนะตาเลืออ่สีวดาเลือปอดกรดอกะดตาจีตากระตูนีเดอร์มาเวดาตีอามีอาญโยมอะเลือาวเวทนากินนีเดอร์เลือาวโลสักเลือดาวนิดาเวนเด ตามมาตั้งเลือดชีกเลือดปากเลือดโอเลือดตาตาจิตาตัวดีโลอากูตันนี่เดอบาตาบานั่เลือดตาตาจิตาตัวพ่อคนเดอกับบ้านโนบ้านทีตะมีสู้มีสาประอู้ไว้ละนะคะก็แค่ว่าหลังจากนี้ค่ะช่วงเวลาที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่นะคะดิฉันเองก็ยังทำเพื่อประเทศชาติได้ต่อไปค่ะเตรมไว้ได้เลยอ่าจะมีกิจอะไรข้อไหนเดอเพตาบ้าเปตูกุยกอกู้ âm oda assertoninder samata lửa chỉ có độc quyền lửa vati pha tê nó lửa qua co nó âm oda cũng có yin đi nhá, vẫn có thể là trang trại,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  กุลเมนอัลลอลาเลเนาะติมีเกตะลาเกนีดาตะเมลาปัวกอจอเตพูนี่ดาตาตะกาเลซากัมบาตาเลชีกอติบิอะกอนี่ลอสวัสดีค่ะเต็มที่ด้วยค่ะก็ขอบคุณเราทั้งตระใจทุกท่านอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะตากํามาตาเนาะเลชีโกดอปัวกะเลอะวอกอสอกอตอกอปะนี่เดเนี่ยลอซิมหรือบ้าเอ่อซ่าอะรีบาเลชือฮอฮิฮิบาซา กดีโกะนอสิมุบานสุดโดมาเเอาไว้ไม่เวลากเจตก็คู่นอาตาเออ่าซิอวเอาไว้อยุสารธรรมบเนาะเสตเวลาก่อคู่กับบาประตูกิเวลามัดาอาตาพิทามะแล้วก่คู่โมดาวีลอคินเนาะอาุเตนิดามีว่าความใดเลยเคลียกาตบู นออัลน็อกจาดาเว็นดูคอนเฟิร์มได้บ่เลเอ่ออะคอมยันนี่บ่อาร์ดีอาร์กานอเลอเวกะตุตะกุต้านนี่เด้อกระซูได้ตั้งตัวอามิอามิวเอ่อตะกาเลอะตากูบาคูซีได้ไว้สุกๆจังนี่บ่หรือซาเวทนาเกนี่เด้อหรือตากรอตากลานะเวทตากูบาคูตีโอดีอีนอตาคุณุคกูโอดีอีตากะตุจาดอกฮุงซินนี่เด้อตามาเลอะวินเตอร์หรือตากรอตากลานะเวจิโรนอเอดอสิบ่ได้จานนี่บ่ อากูต่ตอนนี้เดออาไวด้เลต่ต <Ep. Pizza> ่จ <them> ิตต <k pine dive> ่งตุติกพันี้เดอตามมาเอ่อดีอที่ก่อคิวบต่พี่เชิญต่บ้านรูปบ้ติดกทอดกึนอจะมีกินล่างอีนี้เดอดีต่มีกว่าก็จะเตะโฟนถูกตัเอที่ก่อสายาวากเลือนี่หนอเอออากูต่ตอนนี้เดอบ้านทวิจัยชบะจะเอาไดต่จิตตาตุกแต่ลหรือตะกร้ตะกร้อได้เนแ่ถือหนอบ้านบ้านเดอะ อาจจะปากว่าตัวปากว่าฝาบาเฟ่นี่หรอโอเคเอาเวนิดาเมวดากอเจตกอโกเนาะแพ้ทุกท่านอัตติตากตูอ่าแพ้ตาสิยอตาเธอเตเฮท่อไวดาเอ่อตุ๊กุตะปะตองเนาะเต็มเลยตาเคยเลยเคยกินเก่งตังตีบ่เนาะวีอ่ะล็อกนี่หรอใจละตาบิ